New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาสุดพิเศษ เริ่มต้นเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม suzuki dot co dot th ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ เอฟ ซี ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับ เข้าสู่สัปดาห์ก่อนปลายเดือน ทุกท่านอย่าลืมพักผ่อนให้เต็มที่เชียร์ฟุตบอลให้สนุกในวันเสาร์และอาทิตย์ยูไนเต็ดมีเกมบุกเยือนเบิร์นลี่ย์คืนเสาร์ต่ออาทิตย์เวลาตีสองอาจจะต้องนอนดึกกันหน่อยเพื่อเชียร์ทีมรัก เนื้อหาวันนี้บรูโน่พูดถึงฟอร์มของฟาคุนโดครับโรมาโนอัปเดตบรรยากาศในห้องแต่งตัวโอนาน่าแสดงสปิริตต่อเพื่อนๆและโค้ชการเปลี่ยนแปลงบุคลากรภายในทีม นักข่าวบอกว่ามีนักเตะบางคนไม่พอใจเทนฮาก สี่ผู้เล่นที่กูรูต่างประเทศมองว่ายังอยู่ในมาตรฐานที่ดี ผีส่งแมวมองเช็คฟอร์มตัวรุก wonderkid ครับซานโชอาจจะย้ายทีมช่วงเดือนมกราคม ข่าวดีก่อนเกมพบเบิร์นลี่ย์ คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงแมนยู สามารถเลือกรับชมเนื้อหาที่สนใจตามเวลาที่ปรากฏอยู่ในคอมเมนต์ได้เลยครับรบกวนทุกท่านฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของพวกเราบรูโน่ แฟร์นันเดสกล่าวชื่นชมฟาคุโน เปสตี้ปีกอายุน้อยที่เพิ่งได้รับโอกาสเป็นตัวจริงเกมแพ้บาเยิร์นมิวนิกเมื่อวันพุธ เขาทำได้ดีในเกมทำตามหน้าที่ที่ผู้จัดการทีมมอบหมายมา เพื่อนๆต่างมีความสุขกับเขาและเขาสมควรได้รับโอกาส ต้องมารอดูว่าเกมพรีเมียร์ลีกนัดถัดไปฟาคูจะได้ออกสตาร์ทเหมือนเดิมหรือไม่ เมื่อกัปตันทีมอย่างบรูโน่ชมแบบนี้แล้วครับ เชื่อว่าการเจาะใส่เบิร์นลี่น่าจะมีโอกาสมากกว่าบาเยิร์นมิวนิกด้วยขุมกำลังผู้เล่นที่มีคุณภาพของทีมสำคัญก็คือสมาธิในการเล่นเกมรุกและรับ ต้องไม่เสียเร็วและควบคุมเกมเอาไว้ให้ได้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่พูดถึงบรรยากาศในห้องแต่งตัวเมื่อกลางสัปดาห์ หลังอังเดรโอนาน่าสัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อย เขาก็เข้าไปในห้องแต่งตัวและขอโทษเพื่อนร่วมทีม เอริค เทนฮากและทีมงานสตาฟทุกคน แม้ทีมจะแพ้และต้องรับผิดชอบร่วมกันครับกับการเสียถึง สี่ ประตู แต่โอนาน่าก็แสดงสปิริตของเขาออกมาที่เป็นส่วนหนึ่งกับความพ่ายแพ้เชื่อว่าเขาจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมและทำได้ดีขึ้น ให้กำลังใจคนที่สู้เพื่อยูไนเต็ดทุกคนครับ ตอนนี้ทีมมีการเปลี่ยนแปลงแพทย์ที่ดูแลทีมชุดใหญ่ ยูไนเต็ดไม่มีแพทย์ประจำตั้งแต่สตีฟแมคนอลลี่ออกจากทีมไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ โดยให้จิมม็อกซันมารับหน้าที่ชั่วคราว ล่าสุดพวกเขาได้แกลลี่โอดิสคอยมาใหม่ สโมสรหวังว่าเขาจะสามารถแก้ปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บได้ โอดิสคอยจะอยู่ที่มานั่งสำรองเป็นเกมแรกกับทีมในเกมพบเบิร์นลี่ย์สัปดาห์นี้ครับ เขาทำงานยาวนานกับอาร์เซนอลก่อนหน้า และเพิ่งย้ายมาที่ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ หลังมีข่าวเชื่อมโยงมาอย่างยาวนาน สุดท้ายทีมก็คว้าตัวมาสำเร็จ จากการแถลงของสโมสรและรายงานของพอลเฮิร์นนักข่าวเดอะไทม์ กระแสข่าวในห้องแต่งตัวไม่สู้ดีนักเมื่อซามูเอล ลัคเฮิร์ต บออของแมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวเผยว่านักเตะยูไนเต็ดบางคนเริ่มเบื่อกับคำวิจารณ์ของเทนฮากเวลาที่ทีมผลงานไม่ดี พวกเขาเชื่อว่าเทนฮากมีนักเตะที่มักจะเลือกใช้งานเป็นหลักและมีคนที่จะไม่อยู่ใน สิบเอ็ด ตัวจริงแต่กลุ่มนักเตะที่ไม่ค่อยพอใจนั้นจะไม่ออกมาพูดกับสื่อแต่อย่างใด เรื่องนี้อาจจะต้องฟังหูไว้หูครับเพราะว่าลัคเฮิร์ตก็มีรายงานทั้งแม่นและไม่แม่นกับเรื่องภายในทีมแต่ถ้ามุมมองว่าผู้เล่นที่ถูกใช้งานอยู่ก็เป็นนักเตะที่ไม่บาดเจ็บเพราะตัวหลักหลายคนยังไม่ฟิตเต็มร้อยพร้อมลงเล่นนั่นเอง บทวิเคราะห์จากต่างประเทศพูดถึงนักเตะสี่คนที่พยายามช่วยทีมอย่างเต็มที่ทุกครั้งที่รับโอกาสลงสนามแม้ตอนนี้ผลงานของยูไนเต็ดจะไม่ดีนักคนแรกบรูโน่ แฟร์นันเดสครับหลายคนอยากให้เขามีแอสซิสต์หรือประตูมากกว่าเดิมกับบทบาทตัวปั้นเกมแต่ สองถึงสาม นัดหลังบรูโน่ต้องลงมาเล่นต่ำเพื่อช่วยแดนกลางในการพาบอลขึ้นไปฟอร์มของเขาอาจจะยังไม่ดีที่สุดถ้าเทียบกับจุดพีคก่อนหน้านี้แต่ก็ทุ่มเทวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบไม่มีหมด คนที่สองเซร์คิโอ เลกิลอนถ้าจะบอกว่าสองเกมที่ผ่านมาทีมแพ้แล้วเลกิลอนเล่นไม่ดีหลายคนคงจะเถียงแน่ๆเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ช่วยทีมไว้ได้มากที่สุดในการรับผิดชอบพื้นที่ด้านซ้ายขาดเพียงจังหวะที่เด็ดที่ขาดเท่านั้นเชื่อว่าใกล้เข้ามาแล้วที่เลกิลอนจะมีประตูหรือแอสซิสต์กับวิธีการเล่นของเขา คนที่สามลามุสฮอยลุนการมีหน้าเป้าขนาดแท้ช่วยทีมได้มากจริงๆครับทั้งการเก็บบอลยืนเป็นหน้าเป้าใหญ่ในกรอบเขตโทษกดดันกองหลังและคอยแจกจ่ายบอลซ้ายขวาให้เพื่อน กองหน้าวัย ยี่สิบ ปียิงประตูแรกกับทีมไปแล้วและหวังว่าจะยิงในพรีเมียร์ลีกให้ได้เหมือนกันคนที่สี่อาจจะยังไม่ได้โอกาสเยอะแต่สร้าง Impact ได้เวลาลงมาเล่นนั่นคือฮันนิบาล เมบี้กองกลางพลังหนุ่มเติมเรื่องความดุดันและสปีดบอลที่รวดเร็วให้กับทีมครับหวังว่าโอกาสเป็นตัวจริงของเขาจะมีมากขึ้น ถ้ากองกลางคนอื่นยังไม่พร้อมสิ่งที่ฮันนิบาลต้องระวังก็คือการเข้าบอลที่หนักเกินไปสุ่มเสี่ยงต่อการโดนใบเหลืองหรือใบแดง ต่อกันที่ยูไนเต็ดส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มตัวรุกที่ว่ากันว่าเป็นเด็กที่มีศักยภาพไปถึงระดับสูงได้นั่นคืออันติโอนูซาที่เล่นอยู่กับคลับบรูซในเบลเยียมเขาเป็นชาวนอร์เวย์ครับ จัสเปอร์ มาร์ติเซนอดีตนักเตะทีมชาตินอร์เวย์มั่นใจว่านูซ่ามีคุณภาพทุกอย่างที่จะเป็นนักเตะแมนยูไนเต็ดได้บวกกับผู้เล่นเกมรุกที่ขาดหายไปของทีมตอนนี้ทั้งซานโช กรีนวูดและอันโตนี่ทำให้ทางเลือกมีลดลงปีเตอร์ยานคาโคเอ็นนักข่าวท้องถิ่นรายงานว่าเอริค เทนฮากส่งแมวมองไปดูฟอร์มนูซ่าตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาโดยมี พี เอส วี อาร์เซนอล และดอร์ทมุนด์ติดตามสถานการณ์นักเตะอย่างใกล้ชิดล่าสุดพวกเขาไปสืบฟอร์มในเกมยูโรป้าคลับบรูซพบกับเบซิกตัส เป็นเรื่องปกติที่สโมสรจะพยายามหานักเตะฝีเท้าดีเข้ามาสู่ทีมส่วนจะเดินดีลจริงหรือไม่หรือจะเกิดขึ้นหรือเปล่าอยู่ที่บอร์ดบริหารเอริค เทนฮากและนักวิเคราะห์ของทีมเองตอนนี้หลายคนเชียร์ให้ยูไนเต็ดเสริมกองหลังในเดือนมกราคมมากกว่าเพราะมีขุมกำลังไม่เพียงพอที่จะสลับหมุนเวียนใช้งาน ข่าวการปล่อยออกมีอย่างต่อเนื่องครับจอร์แดน ซานโชน่าจะถูกขายในเดือนมกราคมนี้ตามรายงานจากหลายสื่อในอังกฤษหลังปฏิเสธขอโทษเอริค เทนฮาก ยังไม่แน่ชัดว่าซานโชจะไปทีมใด สื่อในเยอรมันอย่างบิลยืนยันว่าดอร์ทมุนด์ไม่ได้สนใจดึงซานโชกลับไปร่วมทีมพวกเขากำลังมุ่งสมาธิไปที่ขุมกำลังที่มีอยู่และทำผลงานให้ดี ซานโชยังคงเชื่อมโยงกับทีมในซาอุดิอาระเบียที่มีเงินพร้อมจ่ายค่าเหนื่อยมหาศาล แต่ก็ขึ้นอยู่กับนักเตะว่าอยากไปเล่นในดินแดนอาหรับหรือไม่ครับ ยูไนเต็ดยังพอมีข่าวดีให้แฟนผีได้ลุ้นบ้าง เมื่อหลายสื่อในอังกฤษยืนยันว่าพวกเขาอาจจะได้นักเตะชุดใหญ่ สาม คนกลับสู่ทีมเกมพบเบิร์นลี่ย์วันเสาร์นี้ นั่นคือราเฟลวาราน เมสันเมาส์และโซฟิยานอัมราบัต ซึ่งตลอดการยืนยันจากบทสัมภาษณ์เอริค เทนฮากในช่วงค่ำและช่วงดึกครับ อินไซด์ยูไนเต็ดรายงานว่าอัมราบัตฟิตพอที่จะลงเล่นได้ อยู่ที่เขาจะถูกเลือกใช้งานหรือไม่ เช่นเดียวกับราเฟลวารานที่ซ้อมมากับทีมตลอด หนึ่ง สัปดาห์ ส่วนเมสันเมาส์เป็นอีกคนที่สื่อมองว่าลุ้นกลับมาใน หนึ่งถึงสอง เกมนี้ ไม่เกมเบิร์นลี่ย์วันเสาร์ก็เกมพบพาเลซในวันอังคารถัดไป รายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามของแมนยูไนเต็ดครับ ผู้รักษาประตูอังเดรโอนาน่ากลางสี่คนเดียโก้ดาโล คู่เซนเตอร์ถ้าราเฟลวารานฟิตพอน่าจะได้จับคู่กับลิซันโดมาร์ติเนส ถ้ายังไม่พอก็จะเป็นวิกตอร์ลินเลิฟต่อไป แบ็กซ้ายเซกิโอเลกิลอน มิดฟิลด์คู่กลางคาเซมิโลยืนหนึ่งคนครับ อีกคนต้องรอดูว่าจะเป็นใคร มีลุ้นหลายคนทั้งสกอตต์แม็กโทมิเน่ ฮันนิบาลเมบี้ โซฟิยานอัมราบัตหรือเมสันเมาส์ ผมขอใส่ใน line up มาเป็นอัมราบัตก่อนแล้วกันนะครับ เพราะเชื่อว่าหลายๆคนอยากให้เขาลงเล่น แต่ตำแหน่งนี้ยังไม่ชัดเจน และก็เอริค เทนฮากน่าจะ drop คริสเตียนเอริคเซ่นค่อนข้างแน่ สามตัวรุกด้านบน ฟาคุนโด เปรสตี้ บรูโน่ แฟร์นันเดส และมาคัส แรชฟอร์ด กองหน้าลามุส ฮอยลุน ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่โทนี่ แฮริงตัน ส่วนผู้ตัดสินที่ดู วี อาร์ คือไซมอน ฮูเปอร์ หวังว่าทีมจะทำได้ดีในเกมสำคัญครับ และกลับมาเก็บชัยชนะให้ได้อีกครั้ง ลุ้นและเชียร์ไปพร้อมๆกันที่ช่องและเพจของพวกเราแมนยูสู้ตายนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ